สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีของร้านค้าหน้าโรงเรียนกวดวิชาบรรยากาศเย็นเฉียบจากฝนที่เริ่มโปรยปรายตั้งแต่ช่วงบ่ายทำให้เด็กหนุ่มร่างบางที่ยืนอยู่ใต้กันสาดเงียบๆเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ถูกบดบังด้วยเมฆครึ้มก่อนจะถอนหายใจเบาๆเหมือนอยากปล่อยบางอย่างที่อัดแน่นในอกให้ลอยไปกับสายลม พายเด็กเรียนดีจากโรงเรียนมัธยมชายล้วนชื่อดังผู้ที่ครูทุกคนจำได้ว่าเป็นคนเงียบๆสุภาพไม่เคยสร้างปัญหาเขายืนกอดหนังสือไว้แน่นแนบอกดวงตาเรียวภายใต้กรอบแว่นกลมโตดูเหม่อลอยและเหนื่อยล้าราวกับถูกดูดพลังไปจากโลกภายนอกมือข้างหนึ่งถือร่มพับที่ยังไม่ได้กางอีกมือกับมือถือแน่นเหมือนรออะไรบางอย่างบางทีอาจจะเป็นสายที่ไม่เคยโทรมา หรือข้อความที่ไม่มีวันส่งถึง เขาไม่ได้กลัวฝนแต่กลัวคำพูดของพ่อในตอนเช้ามากกว่า เรียนเสร็จแล้วกลับบ้านเลยนะอย่าเถนถลายอย่าทำให้พ่อแม่ขายหน้า เสียงนั้นชัดเจนแฝงความกดดันที่พายเคยชินมาตลอดชีวิตคำว่าขายหน้ากลายเป็นคาถาประจำบ้านที่พ่อมักพูดเสมอทุกอย่างที่พายทำต้องเรียบร้อยต้องดูดีต้องไม่มีใครตำหนิได้เขาไม่เคยเถียงไม่เคยออกนอกลู่นอกทางไม่เคยมีเพื่อนสนิท การอยู่เงียบๆและทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดกลายเป็นนิสัยที่ฝังลึกเกินกว่าจะถอน เฮ้อ เสียงถอนหายใจอีกครั้งคราวนี้เบากว่าฝนแต่หนักกว่าท้องฟ้า ขณะที่เด็กนักเรียนคนอื่นๆเริ่มทยอยออกจากร้านและเดินฝ่าสายฝนกลับบ้านกันทีละคนบางคนมีเพื่อนเดินด้วยบางคนมีร่มคันเดียวแต่แบ่งกันกางหัวเราะกันเบาๆราวกับสายฝนไม่อาจทำให้พวกเขาเปียกได้เลยแม้แต่น้อยพายยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเหมือนกำลังลังเลว่าจะกางร่มดีไหมหรือจะรอให้ฝนหยุดไปเอง เขาไม่ได้กลัวเปียกแต่กลัวกลับไปเจอความเงียบในบ้านมากกว่า ในกระเป๋ายังมีชีตติวที่ต้องอ่านอีกมากรายการสอบจำวันแน่นเอียดเสียงบ่นของแม่ยังดังก้องในหัวว่า อย่าเอาแต่เรียนจะเรียนไปถึงไหนนักหนาจะเหนื่อยเกินไปก็ไม่มีใครสนใจหรอกพอป่วยขึ้นมาก็อย่ามาอดครวญนะ คำพูดเหล่านั้นเหมือนรอยขีดบางๆบนผนังหัวใจค่อยๆบั่นทอนความรู้สึกทีละนิดทุกวันพายเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆที่ชื่อว่าความคาดหวัง พายไม่ได้อยากเก่งแต่เขาไม่รู้จะทำอะไรอย่างอื่นได้อีกแล้วเขาไม่รู้ว่าถ้าไม่เรียนเขาจะเหลืออะไรในชีวิตบ้าง ฝนยังคงตกต่อไปแต่ในใจพายกำลังเหงากว่าที่เคย เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยากให้ใครมาอยู่ข้างๆหรือเพียงแค่อยากให้มีใครสักคนรับฟังโดยไม่ตัดสินไม่เร่งรัดไม่คาดหวัง และในวันหนึ่งข้างหน้าจะมีใครบางคนก้าวเข้ามาเปลี่ยนความเงียบในหัวใจของเขาให้กลายเป็นเสียงหัวเราะได้ แต่วันนี้ยังไม่ถึงเวลา วันนี้แค่ฝนกับความเงียบก็เพียงพอแล้ว2 วันผ่านไปหลังฝนตกหนักพายยังคงทำกิจวัตรเดิมเหมือนเช่นเคยตื่นเช้ากินข้าวเงียบๆกับพ่อแม่ที่ไม่ค่อยคุยอะไรกันนักแล้วเดินทางไปเรียนพิเศษในช่วงเย็นวันไหนฝนไม่ตกเขาจะเดินจากป้ายรถเมล์ไปถึงโรงเรียนกวดวิชาโดยไม่ฟังเพลงเลยแม้แต่เพลงเดียว เสียงโลกภายนอกบางทีก็ช่วยให้เขารู้สึกไม่โดดเดี่ยวจนเกินไป วันนี้ที่ลานหน้าโรงเรียนกวดวิชาท้องฟ้าโปร่งลมเย็นพัดผ่านเสียงเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งนั่งคุยกันเสียงดังบนบันไดปูนใต้ต้นไม้ใหญ่บางคนกำลังท่องศัพท์บางคนหัวเราะคิกคักกับคลิปในโทรศัพท์ทุกคนดูมีเป้าหมายของตัวเองมีกลุ่มของตัวเอง พายเดินผ่านกลุ่มเหล่านั้นด้วยความเคยชินไม่ใช่เพราะไม่สนใจแต่เพราะไม่กล้าเข้าไปยุ่ง ห้องเรียนวันนี้มีการสอบวัดระดับความรู้พายตั้งใจอย่างเต็มที่เขามักเป็นคนแรกที่ส่งกระดาษคำตอบก่อนใครเสมอเพราะเขาทบทวนมาก่อนหน้านี้แล้วหลายรอบทว่าเมื่อเขาเดินออกจากห้องไปนั่งรอผลสอบข้างนอกก็ยังอดคิดไม่ได้ว่า เก่งไปก็เท่านั้นไม่มีใครเห็นหรอก คำพูดของแม่ยังคงหลอกหลอนเขาเป็นบางเวลา หลังจากรอครู่ใหญ่พายเดินไปหยิบผลสอบจากครูประจำวิชา เขาได้คะแนนเต็มเหมือนเดิมครูยิ้มชมเขาแต่เขากลับได้แต่ยิ้มจางๆแล้วเดินเลี่ยงออกมาอย่างเงียบๆในระหว่างทางกลับบ้านพายแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อขนมเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองเป็นของรางวัลเล็กๆที่ไม่มีใครให้เขามาก่อน เขายืนเลือกขนมอยู่นานจนมือคว้าได้กล่องนมรสน้ำผึ้งกล่องเดิมที่เคยชอบตอนประถม นานแล้วแฮะที่ไม่ได้กินอันนี้ พายยิ้มน้อยๆให้ตัวเองและเดินไปจ่ายเงิน บนทางเดินกลับบ้านเสียงรถจักรยานยนต์ของเด็กช่างจากอีกโรงเรียนหนึ่งแล่นผ่านหน้าเขาไปอย่างเร็วพร้อมเสียงหัวเราะของกลุ่มเพื่อนที่นั่งซ้อนท้าย พายเงยหน้าขึ้นมองแต่ก็แค่ครู่เดียวก่อนจะหันกลับมาก้มหน้าเดินต่อ เย็นวันอังคารอากาศในเมืองดูจะร้อนอบอ้าวผิดกับเมื่อ 2-3 วันที่ฝนตกหนักพายเดินก้มหน้าเข้าร้านหนังสือเก่าเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทางเดินระหว่างโรงเรียนกวดวิชากับป้ายรถเมล์ร้านนี้เงียบไม่มีดนตรีไม่มีคนพลุกพล่านมีเพียงเสียงพลิกหน้ากระดาษและกลิ่นกระดาษเก่าจางๆที่ชวนให้รู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง พายชอบที่นี่เพราะไม่มีใครสนใจว่าเขาเป็นใครหรือเรียนได้คะแนนเท่าไรทุกคนที่เข้ามาที่นี่ดูเหมือนจะสนใจเพียงแต่หนังสือในมือของตัวเอง เขาเดินไปยังชั้นวรรณกรรมเยาวชนตามเคยนิ้วเรียวไล้ไปตามสันหนังสือหยิบเล่มที่คุ้นตาออกมาเปิดดูก่อนจะทรุดตัวลงนั่งอ่านที่เก้าอี้มุมห้อง หน้าร้านมีลมพัดแผ่วๆผ่านม่านไม้ไผ่เสียงจักรยานยนต์แล่นผ่านถนนเบื้องหน้าแต่ไม่ได้มีอะไรเตะหูพายเป็นพิเศษ จนกระทั่ง เสียงเครื่องยนต์คันหนึ่งจอดนิ่งอยู่หน้าร้านเสียงนั้นต่างจากคันอื่นมันไม่ได้เร่งเครื่องหนีหายไปแต่กลับดับลงแทน เงาคนหนึ่งเดินผ่านประตูไม้ที่เปิดแง้มอยู่เสียงประตูไม้ลั่นเอียดเบาๆทำให้พายเงยหน้าขึ้นมองเพียงชั่วครู่ คนที่เข้ามาใส่เสื้อเวิร์กช็อปแขนสั้นมีคราบน้ำมันจางๆบนปลายแขนเสื้อผมยุ่งๆแบบไม่ได้เซ็ตและถือหมวกกันน็อกไว้ในมือหนึ่ง พายไม่ได้คิดอะไรเขาก้มหน้ากลับไปอ่านต่ออย่างไม่ใส่ใจ คนคนนั้นเดินผ่านชั้นหนังสืออย่างรวดเร็วคล้ายไม่ได้ตั้งใจมาเลือกหนังสือจริงจังแต่กลับเดินไปหยุดที่หน้าเคาน์เตอร์เจ้าของร้าน ลุงครับมีหนังสือเกี่ยวกับซ่อมจักรยานยนต์รุ่นเก่าไหมครับพวกที่ไม่มีขายในเน็ตหน้าแบบพิมพ์เก่าๆเลย เสียงทุ้มต่ำแต่แฝงความกระตือรือร้นทำให้พายเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เขามองแผ่นหลังของคนแปลกหน้าเงียบๆแล้วหันกลับมาที่หนังสือในมือตนเอง แม้จะไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เสียงนั้นก็ดังในใจเขาผิดปกติอย่างแปลกประหลาด และเขาก็ไม่รู้เลยว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์นั้นแอบเหลือบมองเขาอยู่ทางหางตาเช่นกัน หลังจากสอบถามกับลุงเจ้าของร้านได้ครู่หนึ่งชายหนุ่มในชุดเวิร์กช็อปก็หันมาทางพายพลางเดินเข้ามาใกล้อย่างไม่ได้รีบร้อน เฮ้นายอ่านเล่มนั้นจบหรือยัง เห็นเปิดอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วน่าสนใจดี พายเงยหน้าขึ้นอย่างงงๆไม่คาดคิดว่าจะถูกทักเขากระพริบตา 2-3 ครั้งก่อนจะตอบเบาๆยังครับกำลังอ่านอยู่ งั้นเราขอรออ่านต่อได้ไหมถ้านายอ่านจบแล้วอ่ะ คือแบบไม่ได้เห็นใครอ่านหนังสือแนวนี้มานานละ พายพยักหน้าเบาๆแล้วหันกลับไปที่หนังสือแต่ในใจกลับรู้สึกไม่เหมือนเดิมเสียงหัวใจเต้นเบากว่าปกติเล็กน้อยเหมือนกำลังพยายามตั้งสติ ชายคนนั้นยิ้มให้บางๆแล้วเดินไปยืนพิงผนังใกล้ๆเหมือนรอจริงๆชื่ออะไรอะเรา เขาถามแบบไม่จริงจังแต่ดูมีมารยาทแปลกๆพายเขาตอบหลังเว้นไปนิดหน่อยแล้วคุณล่ะ ต้นกล้าเด็กช่างฝั่งตรงข้ามนี่แหละแต่อย่าเพิ่งกลัวนะเราไม่ได้มีเรื่องกับใครง่ายๆหรอก เสียงหัวเราะเบาๆที่ตามมาทำให้พายเผลอยิ้มออกมาเล็กน้อยทั้งที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกสบายใจแบบนี้ หลังจากวันนั้นพายก็กลับมาที่ร้านหนังสืออีกครั้งในเย็นวันศุกร์เขาไม่แน่ใจนักว่าทำไมถึงรู้สึกอยากกลับมาที่เดิมทั้งที่เขาอ่านหนังสือเล่มนั้นจบไปแล้วและร้านนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่ให้เขาเท่าไหร่นัก หรือบางทีเขาแค่เผลอหวังจะได้เจอใครบางคนอีกครั้ง เสียงประตูไม้ลั่นเบาๆดังขึ้นหลังจากเขานั่งลงที่มุมเดิมได้ไม่ถึง5 นาทีและเมื่อเงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นชายหนุ่มในเสื้อเวิร์กช็อปคนนั้นเดินเข้ามาอีกครั้งพร้อมกล่องนมรสน้ำผึ้งในมือ มาเร็วแฮะวันนี้เรานึกว่านายจะไม่มาแล้ว พายขมวดคิ้วนิดๆก่อนตอบเบาๆผมก็มาทุกวันศุกร์อยู่แล้ว ดีเลยงั้นวันนี้เราขอใช้มุมนี้ด้วยได้ไหม จะได้อ่านพร้อมกันเผื่อมีเล่มไหนน่าสนใจจะได้แย่งกันก่อน พายหัวเราะในลำคอเล็กน้อยแบบไม่ตั้งใจก่อนจะพยักหน้า งั้นคุณต้องอ่านเร็วหน่อยนะผมแย่งเก่งอยู่ ต้นกล้ายิ้มกว้างอย่างเห็นได้ชัดเขานั่งลงข้างๆพายโดยทิ้งหมวกกันน็อกไว้บนพื้นอย่างไม่ห่วงเปื้อน ลืมบอกเมื่อวันก่อนขอบใจนะที่ไม่มองเราแปลกๆเหมือนคนอื่น พายหันไปมองชายหนุ่มข้างตัวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเรียบแต่จริงใจ ผมไม่ชอบตัดสินใครจากเสื้อผ้าหรือคราบน้ำมันหรอกครับ งั้นเหรอคนส่วนใหญ่พอเห็นเสื้อช่างก็หันหน้าหนีแล้วบางคนยังเคยหลบแบบชัดๆเลยนะต้นกล้าพูดพร้อมหัวเราะนิดๆอาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่เคยรู้จักจริงๆก็ได้ครับ แต่เราอยากรู้จักนะนายดูสงบดีแบบไม่เหมือนคนอื่นอะ พายเงียบไปนิดก่อนจะยิ้มบางๆแล้วคุณล่ะทำไมถึงมาร้านหนังสือแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นเด็กช่างชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ลุงเจ้าของร้านเคยช่วยเราตอนไม่มีเงินซื้อคู่มือซ่อมรถก็เลยแวะมาบ่อยๆเหมือนติดนิสัยแถมเจอคนน่าสนใจด้วย ใครเหรอครับ ก็นายไง พายหน้าแดงนิดๆแบบไม่รู้ตัวหันหนีไปทางชั้นหนังสือ บรรยากาศระหว่างทั้งสองคนกลายเป็นความเงียบที่ไม่อึดอัดเหมือนต่างฝ่ายต่างยอมให้เวลาค่อยๆเติมเต็มความคุ้นเคยกันทีละนิด วันนั้นไม่มีบทสนทนามากนักแต่กล่องนมที่ต้นกล้าวางไว้ตรงหน้าเขาพร้อมคำว่า แบ่งกันนะ กลับทำให้พายรู้สึกอบอุ่นยิ่งกว่าคำพูดใดๆที่เขาเคยได้ยินจากคนในครอบครัวมาเนิ่นนาน หลังจากวันศุกร์นั้นพายก็เริ่มคุ้นกับการที่ต้นกล้าโผล่มานั่งข้างๆทุกครั้งที่เขาแวะมาที่ร้านหนังสือมุมเล็กๆที่เคยนั่งเงียบๆคนเดียวกลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีเสียงหัวเราะเบาๆบ้างในบางวัน บางครั้งพวกเขาก็อ่านหนังสือคนละเล่มโดยไม่พูดอะไรเลยแต่แค่มีอีกคนอยู่ข้างๆก็ทำให้ช่วงเวลานั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไป วันนี้ก็เช่นกันเย็นวันอังคารหลังเลิกเรียนพายเลิกคลาสพิเศษเร็วขึ้นกว่าปกติเขาเดินเข้าร้านพร้อมหนังสือเล่มหนึ่งในมือแล้วชะเง้อมองหาใครบางคนอย่างไม่รู้ตัว ต้นกล้ายังไม่มา พายเลือกนั่งที่มุมเดิมก่อนจะเปิดหนังสืออ่านเงียบๆผ่านไปได้ไม่ถึง10 นาทีเสียงจักรยานยนต์ก็ดังขึ้นหน้าร้านพร้อมกับประตูไม้ที่ลั่นเอียดอีกครั้ง ขอโทษทีมาเลทเลยรถติดเพราะมีคนเดินข้ามถนนแบบไม่ดูไฟเขียวไฟแดงเลยอะ คุณขับเร็วไปหรือเปล่าครับพายพูดยิ้มยิ้มโดยไม่เงยหน้าขึ้นจากหนังสือ แน่หาว่าผมผิดเหรอเอาจริงเราเบรกทันนะไม่งั้นคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกต้นกล้าทิ้งตัวลงข้างๆพร้อมกับเอื้อมไปวางกล่องนมกล่องใหม่ตรงหน้าพาย วันนี้เปลี่ยนรสลองนมช็อกโกแลตดูบ้าง นายต้องกินอย่างอื่นนอกจากน้ำผึ้งบ้างแล้วนะ คุณเป็นนักโภชนาการเหรอครับพายหัวเราะเบาๆเปล่าเป็นนักตามจีบถ้าได้เป็นนะต้นกล้าเอ่ยแบบกลักๆแล้วหันไปมองหนังสือบนชั้นเสมือนพยายามเบี่ยงประเด็น แล้วคุณจีบหลายคนแบบนี้เหรอครับ ต้นกล้าหันกลับมามองทันที ไม่เคยจีบใครจริงจังเลยพูดตรงๆเลยนะ นายเป็นคนแรกที่เรารู้สึกว่าอยากรู้จักไปเรื่อยๆแบบไม่เบื่อ พายเงียบไปอีกครั้งเขาก้มลงมองกล่องนมตรงหน้าก่อนจะยื่นมือไปเปิดแล้วดื่มช้าๆขอบคุณนะครับสำหรับความพยายาม ต้นกล้ามองพายด้วยแววตาที่จริงใจ ถ้านายยังไม่รำคาญผมจะพยายามต่อไปเรื่อยๆเลยนะ พายไม่ได้ตอบทันทีแต่เขาไม่ได้ลุกหนีไม่ได้เงียบหายเหมือนที่เคยทำกับคนอื่นเขายังคงนั่งข้างๆต้นกล้าและเปิดหนังสือเล่มเดิมอ่านต่อไปช้าๆด้วยหัวใจที่เริ่มเปิดรับเสียงใหม่ที่ค่อยๆดังขึ้นในชีวิตของเขาทีละนิด วันเสาร์บ่ายพายไม่ได้มีเรียนพิเศษเขาเลือกจะไม่กลับบ้านทันทีหลังจากช่วยแม่ซื้อของเสร็จแต่เปลี่ยนเส้นทางไปยังร้านหนังสือที่คุ้นเคยรู้ตัวอีกทีเขาก็ยืนอยู่หน้าร้านแล้วมองผ่านบานประตูไม้เข้าไปเห็นเงาร่างของใครบางคนกำลังนั่งรออยู่ก่อน ต้นกล้าหันมาเห็นพายก็ยิ้มกว้างเหมือนเด็กได้ขนม วันนี้เรามาก่อนนะนึกว่าจะได้รอซะอีก ผมนึกว่าจะไม่มีใครมาเหมือนกันครับวันนี้ไม่มีเรียนเลยแวะมาเฉยๆงั้นก็ดีเลยเราก็ว่างทั้งวัน ต้นกล้าขยับให้พายนั่งข้างๆพร้อมดึงกล่องขนมปังปิ้งเนยนมออกมาจากถุงกระดาษสีน้ำตาล เปลี่ยนจากนมมาเป็นขนมบ้างนายจะได้ไม่เบื่อนะลองดูไหม คุณนี่ดูใส่ใจดีจังนะครับ ก็ใส่ใจแค่กับคนที่อยากใส่ใจนั่นแหละต้นกล้าพูดเสียงเบาแต่ชัด บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอย่างแปลกประหลาดทั้งสองนั่งกินขนมเงียบๆโดยไม่รู้สึกอึดอัดเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นต้นกล้าก็ชวนพายเดินเล่นรอบตลาดนัดเย็นใกล้ร้านหนังสือพวกเขาเดินข้างกันโดยไม่มีใครพูดอะไรมากพายแปลกใจที่ตัวเองไม่รู้สึกเกรงไม่รู้สึกต้องรักษาภาพลักษณ์อะไรเลยเวลายืนข้างๆต้นกล้า นายชอบอยู่เงียบๆตลอดเลยเหรอ ผมชินกับความเงียบครับมันไม่ทำร้ายเราเหมือนคำพูด ต้นกล้าหยุดเดินชั่วครู่ก่อนจะพูดออกมาอย่างจริงจัง แต่บางคำพูดก็อาจช่วยเยียวยาได้นะ พายหันไปสบตาอีกฝ่ายและยิ้มบางๆเป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่แค่สุภาพแต่มาจากใจจริง ถ้าเป็นคำพูดของคุณผมก็อยากฟังนะครับ คำตอบนั้นทำให้ต้นกล้ายิ้มอย่างกลั้นไม่อยู่เขาไม่ได้พูดอะไรอีกแค่ยื่นมือไปแตะไหล่พายเบาๆแล้วปล่อยให้พวกเขาเดินต่อไปด้วยกันท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ทอดยาวบนพื้นทางเดิน ระหว่างที่เดินผ่านแผงขายของมือสองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พายนั่นใช่ลูกหรือเปล่า ทั้งสองคนชะงักพายหันไปมองก็เห็นแม่ของเขายืนอยู่กับถุงกับข้าวเต็มสองมือใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยและแปลกใจ แม่คือ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ทำไมถึงเดินกับลูกแต่งตัวแบบนั้นเด็กช่างเหรอ คำถามนั้นเหมือนลมเย็นพัดวูบเข้ามากลางใจพายอึกอักต้นกล้ายืนหลังตรงเงียบๆก่อนจะยกมือไหว้ สวัสดีครับผมชื่อต้นกล้าเรียนช่างยนต์ครับผมกับพายรู้จักกันที่ร้านหนังสือครับ แม่ของพายมองต้นกล้าตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเบือนสายตากลับมามองลูกชายตัวเองด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง พายกลับบ้านได้แล้วอย่าคบคนแปลกหน้าให้มากนักพ่อไม่ชอบคนแบบนี้ เสียงนั้นเด็ดขาดจนบรรยากาศรอบตัวเงียบลงพายไม่กล้าพูดอะไรเขากำหมัดแน่นก่อนจะหันไปสบตาต้นกล้า ขอโทษครับผมต้องไปก่อน ต้นกล้าไม่ได้ห้ามเขาเพียงแค่พยักหน้าและส่งยิ้มบางๆให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ก็ได้นายรีบกลับเถอะ หลังจากกลับจากตลาดพายเดินเงียบๆตามแม่เข้าบ้านโดยไม่พูดอะไรเขาถอดรองเท้าวางของไว้หน้าห้องครัวแล้วเตรียมจะเดินขึ้นห้องแต่เสียงของพ่อที่ดังขึ้นจากห้องนั่งเล่นทำให้เขาชะงัก เมื่อกี้แม่แกบอกมาแล้วนะว่าไปเดินกับเด็กช่างใช่ไหม เสียงนั้นไม่ได้เรียบอีกต่อไปแต่เริ่มแฝงด้วยความไม่พอใจอย่างชัดเจน พ่อเคยสั่งไว้แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปสุงสิงกับพวกต่ำตมแบบนั้น แกอยากให้คนเขาดูถูกครอบครัวเราหรือไงพาย พายยืนนิ่งอยู่ตรงบันไดไม่กล้าหันไปสบตาร่างกายแข็งทื่อรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด เขาไม่ใช่คนไม่ดีครับเรารู้จักกันที่ร้านหนังสือผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไม่ได้ทำผิดแล้วแกคิดว่าคนแบบนั้นจะพาแกไปถึงไหนวันๆคลุกน้ำมันเครื่องสูบบุหรี่ทะเลาะวิวาทดูสภาพเขาซะให้ดีพ่อไม่ยอมให้ลูกชายคนเดียวของพ่อไปคบหากับขยะสังคมแบบนั้นเด็ดขาด เสียงของพ่อดังลั่นจนแม้แต่แม่ที่ยืนอยู่ข้างโซฟายังสะดุ้งใบหน้าของพ่อแดงจัดด้วยความโกรธริมฝีปากสั่นด้วยความโมโหที่เก็บไม่อยู่ เขาไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อพูดเลยครับเขาใจดีพูดจาดีกว่าหลายๆคนที่พ่อชอบเสียอีก อย่าปากดีอย่าคิดเถียงแกกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังแกจะเอาอนาคตมาทิ้งเพราะผู้ชายคนเดียวเหรอหรือว่าแกคิดจะมีอะไรกับมันจริงๆคำพูดสุดท้ายนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกพายเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจและเจ็บปวด พ่อพูดแบบนี้ได้ยังไงครับเขาเป็นเพื่อนคนเดียวที่ผมรู้สึกสบายใจด้วยผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พอได้แล้วพายถ้าแกยังดื้อด้านพ่อจะโทรไปหาครูประจำชั้น แกอยากให้ทุกคนรู้เหรอว่าแกคบกับเด็กช่างแกอยากให้คนอื่นตราหน้าแกใช่ไหม แม่ยืนฟังอยู่อย่างอึ้งสายตาสั่นไหวเหมือนจะพูดบางอย่างแต่ก็ยังคงเงียบไม่ออกเสียงใดๆมีเพียงน้ำตาที่เริ่มคลอเบ้า พรุ่งนี้เลิกติดต่อกับมันทันที ถ้าเห็นอีกครั้งเดียวพ่อจะไปจัดการถึงที่ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ